ครับทุกคน วันนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นเขากันนะไปปีนเขา ที่ สันนอกวัวอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะฮะนี่ก็อยู่ที่ทองผาภูมินะดูดิ คือหมอกลงแบบหมอกลงหนักมากเลยนะนี่ขนาดแบบว่าในตลาดนะ ตอนนี้เพื่อนร่วมทางของเราก็ นี่กำลังออกมาจากบ้านพักแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า จะเป็นยังไง เตรียมของเรียบร้อย เดี๋ยวออกเดินทางเอ๊ะ พี่อามินพร้อมป่ะ พร้อม ลุย ลุย
ทริปนี้นะครับผู้ริเริ่มคือพี่มิงนะครับ ผมไปนัดพี่มิงกินข้าวนะ เนื่องจากไม่ได้เจอกันนาน แล้วพี่มิงก็ชวนไปขึ้นเขา จริงๆผมคิดว่าผมจะไม่ได้มาแล้วนะ แต่สุดท้ายมันก็ได้มาว่ะ คือแบบต้องขอบคุณพี่มิงมากเลย ถือว่าเป็นผู้นำทริปในครั้งนี้เลยนะครับ
ผมก็มาถึงแล้วนะครับ กำลัง จัดแจงสัมภาระกันอยู่ อุทยานแห่งชาติป้อมปี นี่ก็มีคนมาเยอะมากเลยนะทุกคน นี่พี่เขากำลังจัดเตรียม เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ว่าก่อนขึ้นจะเป็นไง ไป ขึ้นรถแล้วครับพร้อมไหมครับพี่ พร้อมไหม พร้อม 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 ลุย ลุย
โดยคณะเดินทางผมนะครับ มีทั้งสิ้น 7 คนนะครับ มีพี่อามีนนะฮะใส่แว่นใส่เสื้อสีขาว แล้วก็จะมีพี่อ้ำนะฮะคนที่ใส่หมวกสีเขียวเสื้อสีเขียวใส่แว่นตาสีดำ จะมีพี่ อาร์มนะครับผมใส่เสื้อสีขาวใส่หมวก แล้วก็จะมีพี่แพรวพี่แพรนะฮะเป็นฝาแฝดกันผู้หญิงที่นั่งข้างกันนะฮะคนหนึ่งใส่เสื้อน้ำเงินคนหนึ่งใส่เสื้อขาวนั่นแหละอย่างที่เห็นเลย และที่สำคัญที่สุดก็คือพี่มิงนะครับผมผู้นำทริปของเรานั่นเอง
อันนี้เราก็ต้องลงเดินแล้วนะครับ รถเขาก็จะมาส่งแค่นี้ แล้วก็เราต้องเดินไปอีก 9 กิโล
อันนี้จะเป็นทางขึ้นนะฮะสันนอกวัวจะโชว์เส้นทาง จะบอกรายละเอียดเรื่องของจุดพักนะครับผม แล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะทุกคนก็เตรียมตัวกันที่จะ ลุยกันแล้วนะครับผม ก่อนจะลุยก็ขอถ่ายรูปตรงป้ายสักนิดนึงนะฮะ
นะครับ เริ่มแล้วครับผม ตอนนี้เวลา 9:55 นะทุกคน 9 โมงเช้า คืออากาศมันโคตรดีเลย อากาศก็ประมาณแบบ ประมาณ 24-25 องศา ก็เดินไปเรื่อย คือแบบอากาศดีมาก แล้วก็เรามาดูกันว่า เราจะถึงสักตอนกี่โมงนะทุกคน ไปดูกัน นี่ทุกคน เดินไปได้แค่เท่าไหร่20 นาทีปะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยใช่ไหม
20 นาทีที่ไหน
เท่าไหร่
ได้15 นาที
15 นาทีเหรอ แล้วมันเดินขึ้นเนินอย่างเดียวเลยอะ โหเอาเรื่องนะ โอเค
ความรู้สึกตอนนั้นนะ คือมันเหนื่อยมากเลย คือผมไม่ได้เตรียมร่างกายมาเลยนะ แต่ก็พอเครื่องมันเริ่มติดอ่ะ มันก็จะเดินได้เรื่อยๆ ผมก็เดินชมนกชมไม้ไป คือในป่ามันสวยมากเลยทุกคน
อันนี้ ถึงจุดพักแรกนะฮะ อีก8 กิโล อันนี้คือเพื่อนร่วมทางเรา
อ้าวแม่
ต้องไปอีก มาครับ นี่ผมก็เดินได้ประมาณกิโลกว่าๆนะ พี่เจ้าหน้าที่ก็เดินตามท้ายทุกคนก็เดินลงเดินไป อันนี้มันเป็นทางลาดลง พี่ครับ จากตรงนี้ได้ประมาณ1 กิโลเองครับ ครับผม ก็ที่นี่ก็ระยะทาง9 กิโลก็คือว่า เขาก็จะมีแบบ ที่พักให้เราตลอดเลยนะหมายถึงว่าจุดพักครับ สวัสดีครับพี่ เป็นไงครับ
สบายค่ะ
สบายใช่ไหมฮะชิวๆใช่ไหมฮะของพี่ก็อีกเดี๋ยวอีก กิโลก็ถึงแล้ว <laughs> ไปกันต่อ เนี่ยเขาก็พักกันต่อ เป็นไงบ้างครับพี่
เหนื่อย ดีครับดีไม่ตาย
อันนี้ครั้ง <laughs> แรกเหรอ เอาไว้ค้ำครับ
ยาวไป
ไม่เป็นไรครับ
ก็ได้
ไม้พองไม้พอง
ไหม
ไม่เป็นไร
นั่นแหละครับเดี๋ยวไปคอนเทนต์ได้
เป็นแบบ
เอามีดพี่เขาดิ มีดมือให้พี่ครับ
เป็นแบบพระเจ้าครับเหมือนหัวหน้าเผ่าอะไรเงี้ย
ตอนแรกผมก็จะไม่ซื้อแหละผมจะเอาไม้อย่างนี้แหละ
อันนี้มันเป็นนับว่าเป็นจุดพักอย่างที่
จะเป็นจุดกึ่งกลาง
จุดกึ่งกลางใช่ไหม
ถ้าจุดพักที่สองอ่ะเราจะไปข้างหน้าอีกค่ะ
โอเคครับผม
พี่ชื่ออะไรนะคะ
เดี๋ยวไปเจอกัน
การค่ะ ตรงนี้กิโลแล้วคะ1 กิโลกับนิดนึง
อ๋อ
ดี
งั้นก็เดินย้อนกลับไปก็แค่โลเดียวป่ะ
นี่ฮะกินโค้กแล้ว
พี่เรามาแล้ว
กินโค้ก
เขาบอกไม่ถึงจุดหมาย
เป็นไงพี่ชาย
สบายสบาย
สบายสบายเนาะ แล้วพี่แฝดเดินไปกันแล้วนำมาแล้วเหรอ เยสแข็งจัด
ในระหว่างทางเดินนี้ผมก็เจอสัตว์นะ ก็เลย แอบแวะถ่ายรูปนิดนึงน่าจะเป็นกระรอกนะ เป็นพญากระรอก ก็คือ หลังจากจุดที่ 1กำลังจะไปจุดที่2เนี่ย คือทุกคนเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่า กูจะมาทำไม ทำไมไม่นอนอยู่บ้าน มันก็จริงอะครับ คือแบบ มันใช้พลังงานเยอะมากอะทุกคนคือแบบ เริ่มเหนื่อยเริ่มท้อกันตั้งแต่แบบว่ากิโล2กิโลแรกแล้วอะ แต่แบบ ก็ยังสู้นะ หมายถึงว่าเราก็ยังให้กำลังใจกันตลอดเลย
ไม่ได้พักนิดเดียว
นี่ พอถึงไอ้จุดที่พักตรงนั้นนะนี่สักยาวเลย เดินตาม
เดี๋ยวเรานั่งพักก่อนนะ
ข้างหลังตามมา
อีก7 กิโล พี่ครับสู้ๆครับพี่ อันนี้พี่เขากำลังลงนะครับ
สู้ๆนะอีกนิดเดียวถึง
นิดเดียวจริงๆนะ
ระหว่างพักนะครับเจอเพื่อนร่วมทางแล้วก็แวะทักทายกันไปนะครับ
มาครับ จุดพักที่2ของพวกเรา จุดพักที่2ของเรารู้สึกไงพี่
ใกล้ตายแล้ว
รู้สึกไงบ้างพี่
ใกล้ตายแล้วค่ะ
เดี๋ยวทุกคน รู้สึกไงพี่
อยากได้หนักกว่านี้มีแบบหนักกว่านี้ไหม
มีก็หนักกว่านี้พี่แบกผมขึ้นไปเลย เป็นไงครับ
เดี๋ยวต้องเดินปิดตูดแล้วเรากลัว
เป็นไงบ้างพี่
ไม่ได้แล้วเดินนำ
เหนื่อยมาก
ไปตลอด
โหนี่แค่ประมาณแบบ เท่าไหร่อ่ะ 20% เอง
2 กิโลเอง
เลื่อนผักตูดเหรอ
เหนื่อย
ปอดแทบระเบิดเนี่ยปอดจะระเบิด
ไปต่อน้องไปต่อ
ระหว่างทางผมก็กินปลาท่องโกสักหน่อยนะฮะคือพี่ชายผมซื้อปลาท่องโกมาแบบว่าเป็นถุงใหญ่เลยนะฮะก็เลยมีกินตลอดทางเลย เราก็ยังเดินทางไปเรื่อยๆนะครับก็ ใจคิดว่าน่าจะไปถึงตอนเย็นแน่ๆ
พี่มิ้ง ตรงนี้น่าจะเป็นลำธาร
ตอนนี้เราเดินตั้งแต่10 โมง คาดว่าน่าจะถึงตอนทุ่มหนึ่งพอดี
ทุ่มหนึ่งพอดีเนาะ
ใช่ทุ่มหนึ่ง
ไปลุยเลย ทุกคน ทางแบบเป็นเนินแบบ มันต้องขึ้นไปสูงๆมากเลยนะทุกคน ไปต่อเรา
2 กิโลผ่านไปนะฮะมันจะเริ่มเป็นเนินสูงชันแล้วครับ ทางเนี้ยมันจะใช้พลังงานเยอะมากผมบอกตรงๆว่าตอนนั้นน่ะคือว่าเมื่อยเท้ามากๆเลย
เนี่ยทุกคน จุดพักที่3โอ้โห ทางยังชันนะ
ในตอนระหว่างพักเหนื่อยเนี่ยผมก็จะเก็บภาพเก็บวิดีโอไว้นะ ผมชอบบรรยากาศในป่าตอนนี้มากเลยนะคือชอบ feel ที่แบบมันรายล้อมไปด้วยป่าและอากาศคือมันบริสุทธิ์มาก การถ่ายภาพแบบนี้มันทำให้เราเนี่ย ลืมความเหนื่อยไปเลยนะครับทุกคน เมื่อหายเหนื่อยแล้วเราก็ไปลุยกันต่อเลย ในระหว่างทางที่เดินเนี่ยผมก็จะได้เดินสวนกับคนที่เขาขึ้นไป และเขากำลังจะลงเพื่อกลับบ้านนะฮะ ก็ได้ ยิ้มให้กัน ได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ทุกคนก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสู้ๆนะ อะไรประมาณนี้นะครับ
นี่จะเป็น จุดพักที่4โอ้ เมื่อยจัด คือทางมันแบบโคตรชันเลยนะทุกคน ผมว่าจะนั่งพักอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปต่อแล้ว ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีอยู่นะ เพิ่งเดินมาชั่วโมง ประมาณชั่วโมงกับอีก20 นาที ก็ ถึงจุดที่4ละ เหลือ5จุด เดี๋ยวอีก5 กิโล เสื้อสวยมากเลยพี่ สวยอะ
ระหว่างทางเดินผมก็ได้เจอน้องผีเสื้อนะ แล้วน้องก็มาเกาะที่นิ้ว คือแบบมันน่ารักมาก
ยังตึงอะยังตึง ครึ่งทางแล้ว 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 ดู เขาบอกว่า เป็นจุดที่ นักเดินป่าจะต้องเตรียมตัว เตรียมใจ ดูดิ เขาบอก จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจ ให้พร้อมก่อนขึ้นเนินเขาสูงชันที่เรียกว่าเนินหมาถอย ในจุดนี้เราแนะนำให้นักเดินป่าทุกท่านพักผ่อนให้หายเหนื่อยเพื่อเตรียมร่างกายพร้อมขึ้นก่อนขึ้นต่อไป ก็คือใครถอยก็ ต่อไปก็คือว่าถ้าใครถอยก็คือเป็นหมาเลยนะหุบหมาถอยอะ โห ไประหว่างที่ผมกำลังนั่งพักเหนื่อยนะจากการขึ้นเนินเขาเนี่ยมาเนี่ย ผมก็เจอพี่คนหนึ่ง ซึ่งเขาแบบ เขาน่ารักมากเลยเห็นไหมเขาเดินมา แต่เหมือนเขาเจ็บนะผมก็ได้มีโอกาสที่จะคุยกับเขานี่เริ่มยิ้มส่งสายตาละ เป็นไงบ้างครับพี่ ข้างบน
เจ็บเข่าข้างบนสวยค่ะฟ้าเปิดใช่
ข้างบนสวยฮะ โอเคครับ
วิวดีสวยมากแสงเย็นสวยมาก
ที่
ไม่ผิดหวัง
แบบ ย่อขาแล้วก็ซอยเท้าลงไปเลย
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่
เจ็บเข่าเข่างอไม่ได้
เหรอพี่
ตั้งแต่ทริปที่แล้วมันเรื้อรัง
พี่ไปไหนมาพี่
ทริปที่แล้วไปลาวใต้มาค่ะ
อ๋อครับเดินเยอะเหรอครับ
ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า จู่ๆมันก็เป็นขึ้นมาเอง
อ๋อต้องรีบรักษาให้หายนะพี่
ขอบคุณค่ะ
เจอขอบคุณมากครับพี่
ค่ะค่อยๆขึ้นไป
ครับผม
มีจุดพักเยอะอยู่ค่ะ
ครับ
บอกแล้วได้ teaser ดิ
พักกินข้าวครับ
หนังชีวิตอยู่ข้างหน้าเลย
ไก่ต้ม
บอกแล้วนะ teaser หนังชีวิตอยู่ข้างหน้านี่
อร่อยไหมพี่
อื้อหือ
แล้วก็มื้อเย็นต่อ แบ่งมา
อยากกินด้วยจัง
กินไหม
<laughs> ไม่หยอกหยอกหยอก
เอาดิ กิน กินกับไข่เข้ากัน
<laughs> นี่คุยไป
แล้วทำไมกินแต่ไข่อ่ะ
มันง่ายไง
ง่ายตรงไหนเนี่ยไอ้นี่มันง่ายกว่าอีก
ไม่เนี่ยกูต้มให้น้องแตกเลย
ไม่คือ เมื่อกินไข่มันกินน้อยอะแต่มันอยู่ได้นานไง
เอออิ่ม
คือพี่มิงก็ต้มไข่ให้ผมมา5ใบนะทุกคน ผมก็ เอามาด้วยแล้วก็กินไป ตอนนี้กำลังพักกินข้าวกันอยู่ ไข่ก็อย่างที่เห็นแล้ว มันเริ่มแตกหมดแล้ว
น้องโคตรน่ารัก นี่ทุกคน กำลังเดินขึ้นป่านะครับ คือทางแบบมันลาดชันมากอะดูดิ คือแบบ ต้องพยายาม ก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะ โอ้จริงก็ ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาเดินป่าแบบ อย่างนี้เท่าไหร่ มันเหมือนว่าได้เราได้พัก ผ่อน เราถึงเนินหมาถอยแล้วนะทุกคน บอกเลยว่าเนินเนี้ยใครถอยเป็นหมา <laughs> ดูดิ
ใครถอยเป็นหมา อยากเป็นหมาจัง
<laughs> มาดูนะฮะ บอกว่า นี่ สูงมากเลยนะ เมื่อกี้ก็คือแบบทางโคตรชันแล้วอีกหน่อยมันก็ต้องชันอีกอะดูดิ สูงจากระดับน้ำทะเล 1,099 เมตร โคตรสูง แล้วคือเนินหมาถอยเขาให้คำเปรียบเปรยว่า เนินที่มีความสูงชัน ที่ขนาดหมาเดินยังเหนื่อยล้า จนต้องเดินถอยกลับนั่นเอง เนินนี้เป็นจุดสุดท้ายที่ผู้พิชิตเขาสันหนอกวัวทุกคนจะต้องเดินผ่าน ซึ่งมีระยะทางประมาณ 130 เมตร และทางอุทยานได้ผูกเชือกก็คือว่า 100 เมตรขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็น เนินแบบ เนินขึ้นไปตรงๆเลยอะเห็นทุกคนเห็นสันเขาแถวนี้ไหม คือมันจะเดินขึ้นไปแบบแถวนี้เลยอะ คือแบบ ต้องสู้ต้องสู้ โอ้ สูงจัด เนี่ย โคตรสูง เป็นไงพี่ ดึงเชือกสาวตัวขึ้นมามันไม่เมื่อย นั่นแหละนั่นแหละ ใช้อะไรช่วยสาวตัวขึ้นมาใช้สองมือสองมือสาวตัวขึ้นมา มันจะไม่เมื่อย นิดเดียวนิดเดียว ถ้ามีเชือกช่วยไม่เหนื่อย
เทคนิคการขึ้นเนินก็คือให้เราเนี่ยสาวตัวขึ้นมานะโดยใช้แขนกับไหล่นะครับผมมันจะไม่ค่อยเมื่อยเท้าเท่าไหร่ มันจะทำให้เราไปได้อย่างชิวๆนะครับ ก็นี่จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆกับเนินหมาถอยนะทุกคน ผมเก็บภาพมาไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าต่างคนมันก็ต้องต่าง ใช้ทักษะเนาะในการที่จะปีนในการที่จะไป แต่ทุกคนก็ผ่านมันมาได้คือตรงนี้มันจะใช้พลังงานเยอะมากเลยทุกคน เราก็ต้อง ค่อยๆนะครับผมถ้ารีบเราอาจจะเป็นตะคริวแล้วการเดินทางมันอาจจะต้องหยุดชะงักไปนะครับ
นี่คือ หุบหมาถอยนะทุกคน แต่ผมพิชิตมันได้แล้วทุกคน แล้ววิวคือแบบดีมากเลยทุกคน ดูดิ เดี๋ยวไปกันต่อ
เราก็ต้องมานั่งพักสักหน่อยนะฮะเพราะมันเหนื่อยมาก
นอนรอสาวๆครับ
เรามาที่5 ทีแล้วอ่ะพี่
เฮ้ย เอาเว้ย แดดมาแล้วครับ เหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอ
เหนื่อย ก็เหนื่อยล้าอยู่
ได้
จริง
นี่ดูคนเขาชิวๆนี่โอ้ยนี่
ชิ
ชิว
วๆโหพี่เจนแล้วอ่ะ อีก3 กิโลพี่มิ้ง
ก็เอามือจับหรือมืออะไรกูจะไปว่าอะไรนี่ไหม
สู้ดิพี่ลองสู้ ไป
แล้วใครมีเยอะมั้ง
พี่มิ้งบอกว่าไม่ไหวแต่ผมก็บอกให้สู้นะพอลองไปถึง
เดินต่อไปเรื่อยๆนะทุกคน อันนี้เราก็อยู่บริเวณยอดเขาแล้ว คน เห็นภูเขาลูกนู้นไหม
เขาเรด้า
เขาเรด้าเหรอ
ใช่เขาเรียกว่าเขาเรด้า
อ๋อครับผม
ตอนนี้ที่เราจะต้องไปให้ถึง
อ๋อ โอเคพี่มิ้งสู้ๆ
สู้ๆไปด้วยกัน
ไป
โย่
สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือกำลังใจจากคนข้างๆนะครับจากเพื่อนร่วมทางของเรานั่นเอง เพราะเรามาด้วยกันแล้วลองไปให้ถึงด้วยกันนะครับ
โคตรเหนื่อยเลยทุกคน คือแบบเหนื่อยจริงนะ ดูดิ เฮ้ย ถึงจุดพักแล้ว นี่กี่กิโล2 กิโลอะพี่ อีก2 กิโล ทุกคน อีก2 กิโล อีก2 กิโล ป้ายนี้บอก อีก2 กิโลจุดต่อไป ทุกคน โอเคพี่อีก2 กิโลชั่วโมงเดียวไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงแล้ว เราไปซะ พี่อามิน ไหวปะ
2 กิโล 10 นาที
2 กิโล10 นาที เออรู้เรื่องไอ
ทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการเดินทางเดินเขาเนี่ย คือถ้าเราเจออากาศเย็นๆเนี่ยเราอย่าพักนาน เพราะว่าถ้าร่างกายเราเย็นอ่ะ มันจะ เหนื่อยมาก แต่ถ้าเราเดินเรื่อยๆเนี่ย หมายถึงว่าพักไม่ต้องนานมาก แล้วให้เราเดินเรื่อยๆไปเรื่อยไปเนี่ย ร่างกายมันอุ่นแล้วมันจะเดินได้นานกว่านะครับผม ก็เป็นทริคอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากทริปนี้นะครับ
เดี๋ยวอยู่บนลานจอดฮอนะทุกคน พี่อามิน พักตรงนี้ก่อนไหม เราขึ้นไปเขาสูงนู้นเลยนะข้างหลังผมนะ ตรงนี้คือบรรยากาศดีท้องฟ้าเปิดด้วย โคตรเหนื่อยทุกคนโคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อย แต่ก็แบบโคตรมีความสุขเลยนะ
นี่ก็จะเป็นพี่อามีนของพวกเรานั่นเองนะครับ พี่อามีนเดินป่าเดินเขาเก่งมากๆเลยทุกคน เขาไปบ่อยมาก อันเนี้ยคือแบบทุกคนไปติดตามเขาได้นะ
เหงื่อเข้าตา ข้างหลังโคตรสวยอะทุกคน ดูดิ ตรงเนี้ยที่เห็นนะ เนี่ยนะไม้ที่ผมชี้ไปเนี่ย แต่ตรงเนี้ยมันเป็นเขื่อนนะทุกคน มันคือเขื่อนเขาแหลม ไปแบบไปไกลนู่นเลยอะ คือตรงเนี้ยวิวสวยมากอะแต่กล้องมันแบบมันเก็บได้ไม่หมดไง โหโคตรสวยเลย คือผมก็เดินมา เนินนี้แล้วนะ โหสุดยอดทุกคน
เนินล่าสุดที่ผมเดินผ่านมา บอกได้คำเดียวว่าผมเหนื่อยล้าจนเต็มทีละ ผมก็ได้แวะพักสักนิดและกินปาท่องโก๋
เรียบร้อย ตอนนี้ เห็นสันนอกวัวนะทุกคน
ปาท่องโก๋อร่อยมากครับ
เห็นแล้ว ร้างโก สิ่งที่เยียวยาเรา โคตรอร่อย
ไข่มึงเละหมดแล้ว
ฮะ เออห้างมันเถอะ
คือพี่อามีนเขาบอกว่าไข่ผมที่ต้มมามันเละหมดแล้วนะทุกคน
อีก700 เมตรมั้ง แต่คือเห็นสันนอกวัวแล้ว เริ่ม มีกำลังใจขึ้นแล้วไปต่อ Let's go
ในตอนนี้มันก็คือได้มาถึงแล้วนะฮะ ก็ได้เห็นสันนอกวัวเต็มๆเลย
ทางนู้นทางนู้นพี่
คือตอนนี้คือแบบความเหนื่อยมันลืมไปเลยอะวิวมันสวยมากทุกคน
โอ้ เยี่ยยังสวย เยี่ยยังสวยอ่ะโอ้โห เชี่ยพี่ขวามือ เชี่ย คนดูนู่น ดูนู้นดูนู้น ดูข้างล่างดิ ถึงแล้วนะครับผม นี่คือจุดขายแม็ก อันนี้คือจุดขายแม็กแล้ว